rsu Open House สองพันยี่สิบห้า โอ้โห เยอะนะ ม.รังสิต สายวิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยี ถ้าน้องๆ อยากรู้ว่าคณะไหนใช่สำหรับตัวเอง หรืออยากลองเล่นของจริง สัมผัสเครื่องมือสุดล้ำ แล้วเจอรุ่นพี่ตัวจริง ที่พร้อมแชร์ประสบการณ์ตรงแบบไม่มีกั๊ก มาทางนี้ ถ้าน้องๆ อยากเป็นนักบินหรือทำงานสายการบิน สถาบันการบินม.รังสิต สอนตั้งแต่พื้นฐานจนได้ใบอนุญาตนักบินพาณิชย์ ที่นี่เปิดโอกาสให้น้องๆ ได้เรียนรู้ครบทั้งทฤษฎีและปฏิบัติจริง ฝึกกับอุปกรณ์จำลองสุดล้ำ มีสนามฝึกบินทั้งในและต่างประเทศ โดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำทุกขั้นตอน ที่นี่น้องๆ จะได้ทำกิจกรรมมันๆ มี Flight Simulator และเครื่องบินจำลองเซสนาหนึ่งเจ็ดสอง ให้ลองขับเหมือนจริงสุดๆ น้องๆ ที่อยากสร้างเกม ออกแบบตัวละคร เขียนโปรแกรม หรือนักวางแผนทางการเงิน ต้องที่วิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยี ไม่ได้สอนแค่ทฤษฎีด้านเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ยังบูรณาการความรู้ด้านเทคโนโลยีเข้ากับนวัตกรรม ธุรกิจและโซเชียลมีเดีย น้องๆ ได้ทำจริง เล่นจริงกับ วี อาร์ และ เอ็ม อาร์ ฝึกเทรดหุ้นจำลอง photo booth ที่จะถ่ายภาพยังไงให้ได้รูปสวยระดับมืออาชีพ พร้อมเรียนรู้เบื้องหลังการทำเกมจริงๆ ถ้าน้องๆ อยากฝันเป็นวิศวกร โยธาไฟฟ้าเครื่องกลเคมีอุตสาหการคอมพิวเตอร์ ระบบราง ซ่อมบำรุงอากาศยาน และยานยนต์สมัยใหม่ รวมถึงมอเตอร์สปอร์ต เกิดขึ้นจริงได้ที่วิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ เราเน้นให้คิดวิเคราะห์ บริหาร วางแผน และใช้เทคโนโลยี เพื่อสร้างพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนในหลากหลายอุตสาหกรรม น้องๆ ยังได้ลองขับ Flight Simulator การบังคับ Forklift Simulator ให้ไปในทิศทางที่ต้องการ และยังมีผลงานนวัตกรรมของพี่ๆ มาจัดแสดงอีกเพียบ อยากเป็นเกษตรกรยุคใหม่ที่ทำฟาร์มแบบมืออาชีพ วิทยาลัยนวัตกรรมเกษตรที่นี่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างนวัตกรรมผู้ประกอบการ โดยผสมผสานความรู้ด้านเกษตรกรรม การผลิต เทคโนโลยี ธุรกิจ การตลาด และการจัดการเข้าไว้ด้วยกัน น้องๆ จะได้สัมผัส Smart Farm Lab การทำฟาร์มแบบมืออาชีพ เรียนรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิก การปลูกพืชในแนวตั้ง ในพื้นที่น้อยก็สามารถทำและเพิ่มมูลค่าได้ Food Tech is the future อยากมีอาชีพที่มั่นคงในอุตสาหกรรมอาหาร คณะเทคโนโลยีอาหารม.รังสิต เน้นการเรียนรู้และสร้างผลิตภัณฑ์อาหาร มีห้องปฏิบัติการ โรงงานต้นแบบผลิตภัณฑ์อาหาร ให้นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติจริงในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิจัย การผลิตไปจนถึงการบรรจุภัณฑ์ ที่นี่ให้น้องๆได้ทดลองการเปลี่ยนน้ำหรืออาหารเหลวให้กลายเป็นเม็ดบีดเล็กๆ คล้ายเจลลี่ และการลองทำอาหารที่พร้อมทาน รวมถึงวิธีเก็บยังไงให้ได้นานโดยไม่ต้องแช่เย็น ถ้าน้องๆพร้อมที่จะสร้าง ม.รังสิตก็พร้อมที่จะลุยไปกับน้องๆ แล้วมาสร้างเทคโนโลยีที่เป็นไปได้ด้วยกันนะ